เรามาเริ่มดูตั้งแต่เมล็ดเลยนะคะ ของมะพร้าวทะเลทราย horwoodii นะคะ ซึ่ง เป็น มะพร้าวทะเลทรายอีกพันหนึ่งนะคะ ที่ค่อนข้างมีเอกลักษณ์โดดเด่น แล้วก็หลายๆคนชื่นชอบนะคะ ส่วนถุงพลาสติกนี้นะคะ เป็นวิธีการเก็บเมล็ดของเราเองนะคะ คือโดยปกติแล้วถ้าเขามีเมล็ดที่ได้ที่แล้วนะคะ เขาจะดีดออกจากฝักนะคะ เพื่อการเก็บที่ง่ายดายนะคะ เราก็จะต้องเอาถุงมาครอบไว้ก่อนที่เขาจะดีดหนีเราไปนะคะ ทีนี้อันนี้ค่ะ ตรงนี้เป็นตัวอย่างที่ดีมากๆนะ ก็คือมีตัวอย่างนะคะ อันนี้คือ ฝักนะคะที่มีเมล็ดติดแล้วนะคะ แล้วก็ พร้อมที่จะดีดนะคะ ก็จะเห็นว่ามันมีเมล็ดที่เป็นตุ่มๆสีน้ำตาลอ่อนๆตรงนั้นนะคะ ทีนี้มาดู อีก ดอกหนึ่ง นะคะ ดอกนี้นะก็คือยังไม่มีเมล็ดติดนะคะ แต่ว่าเป็นดอกที่ น่าจะ เป็นวัยกลางคนและไม่ใช่วัยกลางคน เป็นวัยที่น่าจะได้เจริญพันธุ์แล้วค่ะ อีกนิดนึงน่าจะมี เมล็ดติดออกมานะคะ horwoodii นะคะ เขาสามารถติดฝักติดเมล็ดเองได้นะคะ โดยที่ไม่ต้องผสม หรือเราอยากจะผสมข้ามต้นนะคะ ก็ได้ ก็โดยการเอาเกสรอีกของต้นหนึ่งมาใส่อีกต้นหนึ่งนะคะ จริงแล้วฝักเมื่อกี้นะคะ มันก็น่าจะใกล้ดีดและ เดี๋ยวเรามาเอาถุงซิปล็อกอันเดิมนี่แหละมาครอบ ตัว ฝักอีกฝักหนึ่งนะคะ นี่ ก็ อีกสัก ไม่เกินวันหนึ่งพรุ่งนี้น่าจะดีดนะคะ ก็เดี๋ยวเราค่อยเก็บทีเดียว แล้วก็เดี๋ยวค่อยเอาไปลองเพาะกันค่ะ ก็มาดูไปด้วยกันนะคะว่าจะเป็นยังไงบ้าง